สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสู้ แมวแทงร่าง3นะครับ นี่ ไม่ โคตรโหดโคตรเถื่อน เซตก็จะเป็นเซตแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ เปิดไปเลยนะครับแล้วก็ ไป โอเคผมจะ รอไปเรื่อยๆนะ ให้ฟาร์มตังบ้างสิ เฮ้ย เอ้ย บอสจะเด้งออกมาหน่อยเนี่ย เยอะ เฮ้ย เริ่มสังหรณ์ใจแปลกๆละ โอเค กอริลล่ามา ไปหนึ่งที โอเค กอริลล่าก็กอริลล่า โอเคกอริลล่าตายง่ายมาก โอเค บอสมาแล้วนะครับบอสตัวเล็กมากทำไมตัวเล็กขนาดนี้ ตัวเล็กแบบไม่คาดคิด จับไปหนึ่งดีนะ โอเค โอเคเปิด sniper มานะครับ ไม่ ไปกิน นี่ แล้วอย่าเพิ่งเปิด CPU นะครับ ให้ขับปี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 ปลาร้ามาก่อนนะครับ หรือก็ดีก็ดีก็ดีก็เนี่ยเปิด CPU ได้เลย นี่ แล้วให้ลาดวัดจัดการคัปปี้ปลาร้านะครับคัปปี้ปลาร้า โอเคฉับไปหนึ่งทีนะครับ เจอไปดิ ลาดวัดผมก็เจอ damage อันมหาศาล โอเค แต่ก็สู้ได้อยู่นะครับสู้ได้อยู่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยจะตายแเร็วเกินไปไหม บอส หมายถึงเรานะจะตายเร็วไปไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ฉับไปหนึ่งทีโอเค ได้อยู่ได้อยู่ กอริลลาแตก จึ๊บโอ้ ฉับไปหนึ่งที ทำไมเริ่มกลัวแล้ว ผมเริ่มกลัวแล้ว คาปิบาร่ากับนก ฉับไปหนึ่งทีคาปิบาร่าไม่แตก อึดเหลือเกิน อุลุนไปน็อกแบ็ก โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้ว เอ้า เอ้า เมื่อกี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวนะ ต้องจัดเซตใหม่ แพ้มาได้แล้ว โอเค นี่ผมมาอัดเล่นๆนะครับ อัดแป๊บเดียว นะ นี่แพ้ไวมากนะ ดูสิ ดู กระทืบยับ ไม่ชนะเลย นี่ อย่างมากก็สร้าง damage ได้เล็กน้อย เลือด 72% นะ ไม่ชนะครับ ผมยอมแพ้ละ ยอมแพ้ละ ยอมแพ้ เอ้ย อ้า